จ๊ะเอ๋ Selena
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจ๊เอ๋จะมาพูดถึงกีตาร์ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทสำหรับคนงบน้อยเนาะแล้วก็สั่งซื้อบริการส่งฟรีถึงบ้านไม่ต้องไปหาเองเนาะใน Shopee เจ๊เอ๋ซื้อเครื่องดนตรีทุกชิ้นมาจาก Shopee หมดเลยเพราะว่าราคาถูกกว่าร้านหน้าร้านหรือในห้างหรือในไหนหรือ ที่เจ๊เอ๋ไปดูยี่ห้อเดียวกันมันก็อาจจะแพงกว่านี้ใน Shopee มันอาจจะมีโปรโมชั่นมีทั้งลดทั้งแถมทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกสีเลือกขนาดดูรีวิวให้เรียบร้อยนะคะก่อนซื้อแล้วก็จะส่งฟรีด้วยนะคะอ่าตัวแรกที่เจ๊เอ๋ซื้อมาเนี่ย เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Passion คือตัวนี้นะคะขนาดสามสิบแปดนิ้วในราคารู้สึกจะแปดร้อยกว่าบาท เนาะคือแบบซื้อมาเครื่องแรกเลยพร้อมของแถมก็คืออุปกรณ์หมดเลยนะคะก็จะมีกระเป๋ามีปิ๊ก มีที่ตั้งสายเนาะ แล้วก็มีคาโป นะคะ น่าจะครบแหละเท่านี้แหละเนาะในราคาแปดร้อยกว่าบาทจัดส่งฟรีคือซื้อมาเนี่ย ประทับใจเลยนะ คือเราอะยังเล่นไม่เป็นตอนที่ซื้อมาแต่ว่าบอกเลยว่า เสียงมันค่อนข้างจะดีในราคานี้นะอย่าไปเปรียบเทียบกับราคาอื่นคือเสียงมันดีมากเลยนะคะเสียงมันจะแล้วเจ๊เอกก็เคยเปลี่ยนทำสายขาดนะปรับไม่เป็นแล้วทำสายขาดแล้วก็เลยไปซื้อสายใน Shopee เหมือนเดิม แล้วก็เอามาเปลี่ยนเนาะตอนนี้ก็เปลี่ยนหมดทุกสายแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดู ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคน สื่อสารแล้วหลังจากนั้นนะเจ๊ก็ซื้ออีกเนาะก็คือได้มาฟรีพี่กวางซื้อให้เป็นอูคูเลเล่ คือสีเดียวกันแบบเดียวกับกีตาร์เลยตั้งใจเลือกมาสีเดียวกันให้เป็นคู่แฝดเนาะก็ หลังจากเจ๊เล่นกีตาร์ได้แล้วเจ๊ก็อยากจะลองเล่นอูคูเลเล่ดูบ้างคิดว่าเรามีพื้นฐานกีตาร์แล้วมันต้องง่ายแน่นอนมันก็ง่ายง่ายกว่ากีตาร์เยอะมากเลยสำหรับคนที่ฝึก อาจจะเล่นกีตาร์ไม่ได้ให้ลองอูคูเลเล่ก่อนก็ได้นะมันง่ายกว่ามากๆเลยนะคะมากๆเลยทีเดียว ซื้อมาในราคาไม่เกินห้าร้อยบาทเครื่องนี้ก็มาพร้อมกับกระเป๋า ปิ๊ก เหมือนกันใน Shopee แต่เล่นไปสักพักหนึ่งวางทิ้งไว้ก็เบื่อเบื่อก็วางทิ้งไว้ปรากฏมาเห็นอีกทีก็คือ ก้านมันหักไปอันนึงที่ปรับอะเวลาตั้งสายมันจะต้องหมุนนี้ใช่ปะฝั่งนี้หัก หักไปอันนึงหักไปตอนไหนก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเนี่ยอันเนี้ยรู้สึกจะวางของทับแล้วมันก็อาจจะหักเนาะก็ยังซื้ออะไรมาเปลี่ยนไม่ได้ก็คิดอยู่ว่าถ้าอาจจะซื้ออะไรแล้วมัน หลายร้อยก็ซื้อเครื่องใหม่ไปเลยแล้วกันเพราะเครื่องมันก็ ห้าร้อยเองเนาะแล้วก็น่ารักแล้วก็เสียงดีด้วยเสียดายไม่ได้ดีดให้ฟังเพราะว่ามันตั้งสายไม่ได้เนาะก็ไม่รู้จะดีดยังไงเนาะมันเล่นได้แค่สามสายนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะเจ๊ก็ไปดูรีวิวใน YouTube เนาะก็มีคุณครูคนนึงที่เขาสอนกีตาร์ใน YouTube เขาพูดประมาณว่าสำหรับงบน้อยเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน บาท มันมียี่ห้อหนึ่งที่ชื่อยี่ห้อ Overspeed ขนาด สามสิบแปด นิ้ว ซึ่งลูกศิษย์เขาซื้อมาใช้เนี่ย แล้วมันแบบเสียงดีมากในราคางบนี้นะ อย่าไปเปรียบเทียบกับงบที่มันแพงกว่านี้ เอาราคางบนี้ก่อนเจ๊เอกก็เลยคิดว่า ถ้าเจ๊เอกจะมีกีตาร์อีกสักตัวหนึ่งเจ๊เอกก็อยากได้สีใหม่ ก็คือเป็นสีอื่นที่แบบไม่ใช่สีดำเหมือนตัวนี้เนาะ เจ๊เอกก็อยากได้สีแบบเป็นโทนน้ำตาล โทนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโทนเนี้ยเจ๊เอกชอบนะคะ ก็เลยคิดว่าเออเราจะซื้อกีตาร์ตัวใหม่เพราะเราอยากได้สีใหม่เนาะ บางทีเราเบื่อเบื่อเราอาจจะอยากอยากเปลี่ยนสีอยากเปลี่ยนอะไรเพื่อแบบเราอยากเล่นอันใหม่ให้มันตื่นเต้นบางทีอันเก่าเล่นแล้วมันก็เบื่อเนาะ ก็สั่งซื้อมาใน Shopee อันนี้ก็คือมีสปอนเซอร์ <laughs> คือพี่กวางซื้อให้ ฮะซื้อให้นะคะ แล้วจ๊ะเอกก็ เล่นปรากฏได้มาวันแรก สายหลุดลุ่ยไปหมด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ